นี่คือกระดาษคำตอบของการสอบคัดเลือกครั้งนี้ช่องที่ 1 ให้นักเรียนเขียนชื่อและสกุล ด้วยปากกาสีน้ำเงิน หรือสีดำเท่านั้นเขียนชื่อและสกุลในช่องที่กำหนดให้ถูกต้อง ช่องที่ 2 เขียนรายวิชาที่ใช้สอบ โดยครั้งนี้จะมีสอบด้วยกัน 3 วิชาวิชาที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์วิชาที่ 2 วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาที่ 3 วิชาภาษาอังกฤษ ช่องที่ 3 เขียนชื่อโรงเรียนของนักเรียนที่เรียนอยู่ปัจจุบัน ช่องที่ 4 เขียนวันที่สอบ ซึ่งเราสอบกันในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ช่องที่ 5 เขียนชื่ออาคารที่ใช้สอบ ซึ่งเราสอบกันในอาคาร 58 ช่องที่ 6 เขียนหมายเลขห้องสอบ โดยครั้งนี้เรามีห้องสอบด้วยกันทั้งสิ้น 4 ห้อง ช่องที่ 7 เขียนหมายเลขที่นั่งสอบในครั้งนี้ ช่องที่ 8 เขียนหมายเลขประจำตัวสอบ โดยให้เพิ่มเลข 0 หน้าเลขประจำตัวสอบ โดยเพิ่มด้วยกัน 3 หลัก 0 0 และ 0 และตามด้วยเลขประจำตัวสอบ ช่องที่ 9 เขียนหมายเลขรหัสวิชา โดยมีเลข 2 หลัก และช่องสุดท้ายสำหรับการใช้ปากกาเขียนนี้ให้นักเรียนผู้เข้าสอบทุกคนลงลายมือชื่อผู้เข้าสอบให้ถูกต้อง และช่องทั้งหมดนี้ตั้งแต่ช่องที่ 1 ถึงช่องที่ 10 นี้จะต้องใช้ปากกาเขียนทั้งหมดเท่านั้น ย้ำจะต้องใช้ปากกาเขียนทั้งหมดเท่านั้น ดินสอ 2B ต่อไปจะเป็นการฝนด้วยดินสอ 2B ผู้เข้าสอบต้องฝนดินสอให้ตรงกับตัวเลขในช่องวงกลมตามเลขประจำตัวของผู้เข้าสอบ ช่องที่เป็นวงกลมเท่านั้นย้ำช่องที่เป็นวงกลมเท่านั้น ที่จะต้องใช้ดินสอ 2B ขึ้นไปในการฝนและจะต้องฝนให้เต็มช่อง โดยในกระดาษคำตอบจะมีตัวอย่างของการฝนอย่างถูกต้อง สุดท้ายนี้หากสงสัยในส่วนไหนให้สอบถาม จากกรรมการคุมสอบ และขอให้ทุกท่านโชคดีในการทำข้อสอบ